You and I go hard at each other like we're going to war. You and I get sick, yeah, I know that we can't do this no more.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทั้งหลายนี้กับประกอบรายการ Sport Smart Shot อีกเช่นเคยนะคะซึ่งวันนี้เราอยู่ที่นี่เลยศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทย แต่ว่าเราไม่ได้มาถ่ายศิลปะมวยไทยนะคะแต่เป็นมวยสากลค่ะที่กำลังโด่งดังมากในตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้ารู้จักกับโค้ชกันเลยค่ะ โค้ชคะสวัสดีค่ะก่อนอื่นอยากให้โค้ชช่วยแนะนำชื่อของโค้ชให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผม ชื่อนายแสวงทวีคูณนะครับตำแหน่งอาจารย์ ประจำคณะศึกษาศาสตร์สถาบันการศึกษาวิทยาเขตกรุงเทพประจำอยู่ที่ศูนย์รักศิลปะมวยไทยสถาบันการศึกษาวิทยาเขตกรุงเทพด้วยครับ
ค่ะแล้วประวัติความเป็นมาของกีฬามวยสากลมีอะไรบ้างคะ
ส่วนในเรื่องของมวยสากลนั้นเนี่ยนะครับมันเริ่มก่อตั้งมาจากที่ประเทศอังกฤษ เริ่มต้นซึ่งเดิมทีเนี่ยก็คงจะมาจาก การต่อสู้ด้วยมือเปล่านั้นหลังจากนั้นมาเนี่ยเนื่องจากว่าการต่อสู้กันด้วยมือเปล่านั้นมันเกิดอันตรายแล้วก็ จึงได้มีการพัฒนามาใช้ อุปกรณ์ ในการป้องกันหมัดโดยเริ่มต้นจากการใช้ผ้าพันต่อมาก็มีการปรับปรุงเรื่องของการใช้นวมในการต่อมาแล้วก็ได้มีการพัฒนากติกานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันกติกาการชกจนกลายเป็นกีฬามวยสากลทั้งมวยสากลสมัครเล่นและก็มวยสากลอาชีพในปัจจุบันนี้แหละครับ
ค่ะแล้วเรื่องของอุปกรณ์การเล่นมวยสากลเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับสำหรับเวที หรือสังเวียนตามภาษาอย่างเป็นทางการนั้นครับในเรื่องของทีมมวยเนี่ย เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขนาดอยู่2ขนาดที่สำคัญคือ ขนาดเล็กคือขนาด16ฟุต นะประมาณ4เมตรเกือบ5เมตรนะฮะขนาดใหญ่ขนาด20ฟุตเป็นขนาดมาตรฐาน จะเห็นได้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบไปด้วยเชือก4เส้นและมีมุมด้วยกันอยู่4มุม2มุมสำคัญคือมุมแดงกับมุมน้ำเงิน นะสำหรับนักมวยฝ่ายแดงและนักมวยฝ่ายน้ำเงินมุมที่เหลือเป็นมุมกลาง เรียกว่ามุมขาวมีบันไดทางขึ้น ตามกติกาต้องมีอยู่3แห่งคือบันไดทางขึ้นมุมแดงบันไดทางขึ้นมุมน้ำเงินและบันไดมุมกลาง เป็น รายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับสังเวียนหรือเวทีมวยสากลหรือเวทีมวยทั่วไปครับ
ค่ะงั้นก็ตอบเรื่องของเรื่องการแต่งตัวเรื่องการแต่งกายของนักกีฬาว่าต้องใส่อะไรบ้างในการแข่งขันนะ
ครับในส่วนของ อุปกรณ์ เครื่องแต่งกายของนักมวยเนี่ยถือเป็น ส่วนที่จะบ่งบอกว่ามวยสากล สมัครเล่นกับมวยอื่นนั้นมันแตกต่างกันอย่างไร ในเฉพาะมวยสากลสมัครเล่นจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญดังต่อไปนี้ครับ นะท่านจะเห็นได้ว่าต้องมีเครื่องป้องกันศีรษะหรือที่เขาเรียกตามศัพท์ว่า head guard นะครับใส่เสื้อมีเสื้อมีชุดกางเสื้อกับกางเกงนะและนอกจากนั้นแล้วมีนวมครับที่เห็นเด่นชัดซึ่งนวมในมวยสากลสมัครเล่นนั้นใช้นวมขนาด 10 ออนซ์ตลอดนะครับและที่สำคัญมีรองเท้าซึ่งเป็นรองเท้าหุ้มข้อ นะครับที่ไม่มีส้นมีพื้นเรียบที่ไม่เป็นอันตราย นี่แหละครับนอกจากนั้นแล้วเราจะมีกระจับมีเครื่อง ที่เราเรียกว่า ยางกันฟันหรือสนับฟันหรือฟันยางนั่นเองซึ่ง ทั้งหมดนี้เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญของมวยสากลสมัครเล่น ครับตอนนี้เรามาพูดถึงทักษะมวยสากลสมัครเล่นกันเพื่อจะได้ไปนำไปฝึกซ้อมเรามาดูทักษะแรกคือทักษะหมัดแย็บนะครับคือหมัดตรงหน้าหรือหมัดแย็บลองดูนะครับก้าวเท้าไปแล้วก็กระแทกหมัดลงไปนะก้าวเท้าไปแล้วกระแทกหมัดลงไปเรียกว่าหมัดแย็บ หมัดสำคัญในมวยสากลสมัครเล่นเรียกว่าหมัดตรงหรือหมัดสเตรทนะครับหมัดตรงลองมาดูครับอย่างไรส่วนใหญ่เป็นหมัดตรงหลังครับ นะฮะก้าวหมัดหน้าเข้าไปแล้วก็ตามด้วยหมัดตรงหลังเข้าไปสเต็ปเท้าตามเล็กน้อย ครับต่อไปหมัดอีกหมัดหนึ่งเป็นหมัดที่เรียกว่าหมัดฮุกในลักษณะของหมัดคือการเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงอ้อมกำแพงในลักษณะของการบล็อกแล้วก็เหวี่ยงอ้อมบล็อกเพื่อชกด้านข้างเรียกว่าหมัดฮุกชกที่ปลายคางชกที่กกหูชกที่ใบหน้าชกที่ลำตัวเรียกว่าหมัดฮุกครับ ใช้ในการต่อยที่บริเวณลำตัวหรืองัดขึ้นนะครับในกรณีที่มีการป้องกันเราเรียกว่าหมัดอัปเปอร์คัตนะครับส่วนใหญ่จะใช้ในระยะสั้น
ค่ะวันนี้เราก็ได้รู้นะคะว่า กีฬามวยสากลเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้างรวมถึงอุปกรณ์การแต่งกายแล้วก็ทักษะต่างๆวันนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ให้ความรู้แก่เราและนี้รายการ Sport Smart Shot ได้หมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ